สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะ ก่อนจะประมูลนะคะ ขออนุญาตทำคลิปก่อนทำคลิป คะก่อนให้พี่ๆได้ดูก่อนนะคะ อันนี้เป็นปาฏิหาริย์นะคะปาฏิหาริย์2นะของหลวงพ่อทองนะคะ ครบ6รอบนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกอายุ72ปีนะกล่องซีลมาอย่างดีเลยนะคะ มีสติกเกอร์ด้วยนะคะ สติกเกอร์กันปลอมนี่นะ ไปรับมาวันนี้นะคะ เมื่อวานผิดพลาดนิดหน่อยก็เลยไม่ได้รับอ่ะเดี๋ยวให้พี่ๆแกะนะ แกะค่ะ อันนี้ไว้
นี่นะครับซีลเดิมนะครับผม
ซีลยังไม่ได้แกะเลยนะคะ การันตีนะคะ หน้ากากทองคำ1เหรียญเนื้อเงิน3เป็น4นะคะ ในลังสำหรับรุ่นนี้มีทั้งหมด4พิมพ์นะคะ มีทั้งหมด4พิมพ์เลยหลวงพ่อทองนะคะ ยกขึ้นทำไม
จุดแกะสิครับ โอ้มีกล่องมีรังอีกชั้นนึงนะพี่นะ
ทำมาสอง รุ่นนี้จะมีทั้งหมด4พิมพ์นะคะ จะมีทั้งหมด4พิมพ์เดี๋ยวจะให้ดูนะว่ามีพิมพ์อะไรบ้าง เดี๋ยวคะกันก่อนนะคะคะกันก่อน อันนี้เป็นแถมยกลังนะ แถมยกลังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้แกะจากตูดมัน เหยียบมาใกล้ๆ
ขออนุญาตเทนะพี่นะ100ลุ้นเต็มลังนะครับ
อันนี้คือเต็มลังมาเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นกล่องสีนี้นะ เดี๋ยวเราดูซิ เดี๋ยวคะเลยนะคะ เดี๋ยวคะเลย อันนี้เป็นแถบยกลังนะคะ เดี๋ยวเราดูซิว่าแถมยกลังเขาแถมยกลังก็ต้องลุ้นพิมพ์หรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจ แถมยกลังเป็นเนื้อเงินนะคะโอ้โหใช้ได้พิมพ์อายุยืนนะคะ พิมพ์อายุยืน อันนี้เป็นรายการแถมยกลังนะ เป็นพิมพ์อายุยืนโอ้โหสวยงามมากนะคะ หลังเป็นยันมงกุฎหรือเปล่ายันมงกุฎพระเจ้าอันนี้เป็นหลังแบบนะคะพี่นะเป็นหลังแบบ ไอหลังเรียบนะคะไม่ใช่หลังแบบอันนี้เขาไม่ได้เรียกว่า หลังอันนี้นะ เดี๋ยวเราให้พี่บีคะนะเดี๋ยวเรามาคะเสร็จแล้วเดี๋ยวแปะเลขนะคะ เดี๋ยวแปะเลข นี่นะคะอันนี้เป็นพิมพ์เสือคาบแก้วนะคะจะรุ้นทั้งหมด4พิมพ์นะคะให้ลุ้นทั้งหมด4พิมพ์นะอันนี้เป็นพิมพ์เสมานะคะเป็นทรงเสมาอันนี้เป็นพิมพ์อายุยืนแบบเมื่อกี้นะคะแบบเมื่อกี้ที่ใส่ให้ดูเหรียญจริง อันนี้เป็นพิมพ์เจริญพรล่างนะเป็นพิมพ์เจริญพรล่างนะคะลุ้นทั้งหมด4พิมพ์ลูกค้าการันตีนะคะการันตีเงิน การันตีเนื้อเงินทั้งหมด4เหรียญค่ะเงินหน้าทองคำ เงินหน้าทองคำ1แล้วก็เงินธรรมดาอีก1ค่ะเงินธรรมดาอีก3ทั้งหมด4เหรียญนะคะทั้งหมด4เหรียญให้ลุ้นถึง4พิมพ์ลุ้นละ450ค่ะ3ลุ้น 1,200 ลูกค้าโอนส่งฟรีค่ะปลายทางมีค่าส่ง50บาทปลายทางมีค่าส่ง50บาทนะคะวันนี้ขออนุญาตปล่อยให้กับสายลุ้นก่อนนะใครที่ต้องการที่จะลุ้นนะคะลูกค้าสามารถทักมาได้เลยส่วนใครที่จะรอประมูลนะประมูลขออนุญาตรอให้รอพรุ่งนี้นะคะวันนี้จะเคลียร์ให้สายลุ้นก่อนเดี๋ยวเรา คะแล้วก็คะเสร็จแล้วเดี๋ยวแปะเลขนะคะแปะเลขนะคะให้ดูว่าใส่ไปครบทั้งหมด100ลัง100ลุ้นนะคะไม่มีหมกเม็ดใดๆทั้งสิ้นนะ มีแน่นอนนะคะเงินหน้าทองคำแล้วก็ใครที่แบบกลัวประมูลสู้คนอื่นไม่ไหวนะคะแล้วกลัวหมดก่อนก็ให้จองลุ้นได้เลยนะคะราคาเบาๆบางๆ450 บาท3ลุ้น 1,200 บางคนก็ประมูลไม่ทันนะคะประมูลไม่ทันทรายก็วันนี้ขออนุญาตเปิดให้กับคนที่จองลุ้นก่อนพอดีว่าตอนเย็นมีธุระด้วยแหละลูกค้าทรายก็เลยวันนี้มาคะอัดคลิปแล้วก็ลงเป็นรายการลุ้นให้ลูกค้าก่อนส่วนสายประมูลก็เดี๋ยวรอวันพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวรอวันพรุ่งนี้นะ ให้ลูกค้าดูกันสิ
นี่นะครับ
เดี๋ยวเราแปะเลขนะคะคลิปอาจจะลงแบบว่ายาวนิดนึงลูกค้า4พิมพ์นะคะตามที่ให้ดูไปแล้วนะคะส่วนใครที่ แอดไลน์ไม่เป็นก็สามารถโทรมาจองได้นะคะโทรมาจองได้มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะบวกค่าส่ง50 บาทนะ0653403868 1ลุ้น450ค่ะลูกค้า3ลุ้น 1,200 3ลุ้น 1,200 การันตีหน้าทองคำ1เงินลงยาอีก3นะคะถือว่าคุ้มมากๆลูกค้าคุ้มมากๆนะอันนี้เป็นปาฏิหาริย์2นะคะปาฏิหาริย์2ทีมงาน PSGA นะคะเป็นผู้จัดสร้างนะคะดำเนินงานเหรียญนี้เลยรุ่นนี้นะคะแล้วก็มีการถวายเงินนะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะปลุกเสกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่2นะคะที่ผ่านมา อันนี้ก็ดูแปะเลขไปก่อนนะคะดูแปะเลขไปก่อนนะ จัดสร้างทั้งหมด4พิมพ์นะลูกค้าจัดสร้างทั้งหมด4พิมพ์รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่น่าเก็บนะพิมพ์ละ500ลังนะคะพิมพ์ละ500ลัง โหนี่ลูกค้าเนื้อ 3K อย่างสวยเลยนะคะ 3K อย่างสวยเลยนะตอก9รอบอันนี้เป็นพิมพ์เสือคาบแก้วนะคะเป็นพิมพ์เสือคาบแก้ว ในรังมีเนื้อเงินบริสุทธิ์ไม่ตัดปีกด้วยนะสวยงามนะคะ พิมพ์อื่นๆก็สวยนะพิมพ์อื่นๆก็สวยนะคะ อันนี้เป็นพิมพ์อายุยืนนะเนื้อ เงินซาตินนะพิมพ์อายุยืนเงินซาตินสวยงาม อันนี้เป็นพิมพ์ทรงเสมานะคะเสมาครึ่งองค์ไม่ตัดปีกนะเสมาครึ่งองค์ไม่ตัดปีก นี่อันนี้เป็นพิมพ์เจริญพรล่างนะคะเต็มองค์นะสวยงามลูกค้า4พิมพ์กันเลยทีเดียวนะคะในหนึ่งลังลูกค้ารุ้น4พิมพ์กันเลยถ้าสายประมูลรอพรุ่งนี้นะคะรอพรุ่งนี้นะ รอพรุ่งนี้นะคะไม่รู้ว่า ไซก็อยากประมูลกลางวันนะคะเพราะว่ามันจะได้ไม่ดึก เนาะอยากประมูลช่วงกลางวันเหมือนกัน เริ่มแต่วันหน่อยมันก็จะได้ไม่ดึก แต่ไม่รู้ว่าช่วงแต่วันเนี่ยจะมีลูกค้าดูหรือเปล่านะคะ ทั้งหมด100รุ้นนะคะแถมยกลังเป็นตลับคนละสีนะแถมยกลังเป็นตลับสีแดง อ่ะแปะเสร็จแล้วนะคะลูกค้าใครสนใจนะคะสามารถโทรเข้ามาเลยหรือว่า add ไลน์มาก็ได้นะคะเดี๋ยวจะส่งลิงก์ไลน์ให้ใต้คลิปนะคะหรือถ้าใครไม่สะดวก add ไลน์ก็โทร 0653403868 นะคะสามารถโทรมากันได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะเหรียญปาฏิหาริย์2นะคะหลวงพ่อทองครบ6รอบนะคะที่ระลึกอายุ72ปีนะคะจัดสร้างโดยนะคะป๋องสุพรรณการันตีนะคะ PSGA นะตามกล่องเลยนะคะ นี่อ่ะ นี่เล่นหากันอย่างได้สบายใจนะคะเล่นหากันอย่างได้สบายใจสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ